สวัสดีครับ จากเว็บไซต์ ThaielectricToy ดอท คอม นะทุกคน ต่อไปนี้จะเป็นการรีวิวปืน P เก้าสิบ มันเป็นปืนยิงลูกกระสุนเจลไฟฟ้านะ ตัวนี้ข้อควรระวังอย่างรุนแรงเลยนะครับ ตัวเนี้ยหน้ากล่องจะเขียนไว้ว่า เก้า ถึง สิบเอ็ด มิลลิเมตร คือใช้ลูกกระสุน เก้า ถึง สิบเอ็ด มิลลิเมตร แต่ความจริงแล้วไม่ใช่นะครับ ลูกกระสุนที่แถมอยู่ข้างใน มันจะเป็นขนาด เจ็ดถึง แปด มิลลิเมตร ซึ่งผมได้ลองทดสอบแล้ว เก้า ถึง สิบเอ็ด มิลลิเมตร ไม่สามารถยิงได้นะ อันนี้คาดว่าน่าจะเป็นข้อผิดพลาดของทางโรงงานนะครับ แต่ผมทดสอบให้แล้วว่ามันยิงกับลูกกระสุน เจ็ด แปด มิล อีกทั้งลูกกระสุนที่แถมอยู่ในแพ็กเกจมันเนี่ย มันก็เป็น เจ็ด แปด มิลนะครับ อันนี้ผมขอแจ้งไว้ก่อนล่วงหน้าเลย ทีนี้เรามาแกะกล่องกันดูว่าข้างในมันมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้างนะทุกคน เมื่อเราแกะกล่องออกมาก็จะพบอุปกรณ์ต่างๆดังต่อไปนี้นะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากทางซ้ายก่อนละกัน อันนี้จะเป็นตัวถังใส่ลูกกระสุน ซึ่งมันจะต้องเอาลูกกระสุนเนี่ยที่แช่แล้วใส่ไว้ในนี้นะทุกคน เป็นถังสีแดงๆ แล้วก็ถัดมาจะเป็นแว่นตา อันนี้ไว้สำหรับในกรณีที่เอาไปยิงเล่นใส่กัน ตัวนี้ผมสามารถบอกได้เลยว่ามันไม่มีอันตราย ถ้าคุณใส่แว่นตาตัวนี้นะ เพราะว่าลูกกระสุนเจลเนี่ยพื้นฐานของมันเนี่ย เวลายิงโดนวัตถุมันจะแตกตัวออกทันที แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีอันตราย ถ้าโดนลูกตาก็เอาเรื่องเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะยิงใส่กันเป็นกีฬา ก็ควรจะใส่แว่นตานะ ทุกคน ต่อมาตัวนี้จะเป็น อ่า สายสะพาย ถัดมาจะเป็นแบตเตอรี่นะทุกคน จะใช้ควบคู่กับตัวสายชาร์จ ยู เอส บี ตัวนี้จะไม่มีอะแดปเตอร์ให้ คุณก็ไปชาร์จกับ อ่า คอมพิวเตอร์ หรือก็ใช้ตัวหม้อแปลง หรือตัวอะแดปเตอร์ของมือถือก็ได้นะทุกคน ถัดมาตัวนี้จะเป็นตัวกระบอกเก็บเสียงนะ ก็ไม่ได้มีหน้าที่เก็บเสียง สำหรับสินค้าตัวนี้ก็เอาไว้เพื่อประดับเท่านั้นนะทุกคน ต่อมาจะเป็นตัวเขาเรียกว่า Red Dot นะ ตัวนี้เท่มากเลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณดู ปึ๊บ นี่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวผมปิดไฟให้นะครับ ปึ๊บ นี่เห็นไหม พอปิดไฟจะเห็นเป็นตัวเป้าเล็งเลย สามารถเปิดปิดได้นะ ตัวนี้จะค่อนข้างดูดีอ่ะ ดูดีจริงๆ ไม่มีเลเซอร์นะ ตัวนี้เป็นดอทอย่างเดียวนะทุกคน อ่ะ เปิดไฟแป๊บ อ่า ต่อมาจะเป็นตัวเจ้าปัญหาที่ผมบอก หน้ากล่องอ่ะ มันจะเขียนลูกกระสุนที่ต้องใช้เนี่ย คือ เก้า สิบเอ็ด เก้า ถึง สิบเอ็ด มิลลิเมตร แต่ ลูกกระสุนที่แถมให้เนี่ยและใช้ได้จริงด้วย ก็คือลูกกระสุนขนาดเจ็ด เดี๋ยวมองเห็น เจ็ด แปด มิลลิเมตรนะ ตัวนี้จะแถมให้ สามซอง ซองละ ห้าร้อย นัด ก็คือตัวเนี้ยจะแถมลูกกระสุนขนาด เจ็ดถึงแปด มิลลิเมตร จำนวน หนึ่งพันห้าร้อย นัดนะทุกคน อย่าสับสนนะ ผมแจ้งเตือนเลยหน้ากล่องพิมพ์ผิดพลาดจากโรงงานนะครับ ผมทดสอบแล้วยิงไม่ได้ เก้าถึงสิบเอ็ด เนี่ยจะต้องใช้ลูกกระสุน เจ็ดถึงแปด มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งในแพ็กเกจมันแถมให้อยู่แล้ว แล้วก็ไม่พอยังไงก็ ซื้อกับผมได้อีกทีนะทุกคน มา มาดูตัวพระเอกของเรากันดีกว่า P เก้าสิบ มา เดี๋ยวมาประกอบก่อน สิ่งที่ต้องประกอบไปก็มีตัว อ่า ที่เก็บเสียง แล้วก็ red dot ดูดีมีสกุลนะทุกคน อ่ะ ผมจะวัดขนาดความยาวให้คุณทราบว่า จากปากกระบอกยันท้ายกระบอกเนี่ยมันมีขนาดความยาวเท่าไหร่ ถ้าเราวัดจากท้ายกระบอกไปถึงปากกระบอก ผมถือโอกาสใส่ที่เก็บเสียงเลยนะ ความยาวของมันอยู่ที่ หกสิบสาม เซนติเมตรนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นิ้ว นะ มาทีนี้ วิธีการใส่แบตของมันก็คือใส่จากทางด้านตูดของมัน นี่นะ หลายคนจะบอกว่าทำไมทำไมไม่มีน็อต มันไม่มีอยู่แล้วนะ สักครู่นะครับ แกะยากนิดนึง นี่ เปิดออกมาแล้วก็เอาแบตเสียบ นี่นะครับ เก็บไปด้านนี้ แล้วก็ปิดฝา ไปเหมือนเดิม ครู่นะครับ อ่า ตัวนี้จะมี safety ด้วยนะ เนี่ยตัวนี้ นะครับ ถ้าเราดันไอ้หมุนไอ้ตัว safety ทำมาด้านขวาเนี่ย มันมันจะล็อกไกลเลย ไม่สามารถยิงได้นะ แต่ถ้าดัน safety มาทางด้านซ้าย กระสุนจะลั่นทันที ตัวนี้จะไม่สามารถยิง semi ได้ นะครับ จะยิงได้แต่ full auto อย่างเดียว ถ้าคุณจะยิง semi คุณก็ กดอย่างนี้เอาเองนะสำหรับวิธีการใส่ลูกกระสุนก็คือ ให้คุณนำลูกกระสุน เจ็ด แปด มิลลิเมตรเนี่ยมาเทใส่ตรงนี้เลย เทมาได้ให้เยอะที่สุดนะครับ ซึ่งผมจะบอกเลยว่า ไอ้ตัว ไอ้ตัวที่ใส่กระสุนเนี่ยมันสามารถถอดได้ด้วยนะ เหมือนปืนจริงเลย นี่ เห็นไหมครับ อย่างเท่ นี่นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองไปใส่กระสุน แล้วก็ไปยิงให้คุณดูว่ามันมีอานุภาพอย่างไรนะ ทุกคนตามมาเลยครับ